หายไป
ว้ายโอ้ my god โอ้ย
The second runner up อันนี้คือรองอันดับสองเหรอ
โอ้ยนิการากัว
ไม่ตกใจค่ะเลย
นิคารากัวไปเลยออสเตรเลียเป็นนิคารากัว
นิการากัวเถอะ ไม่ก็ออสไปเลย จับมือแล้ว จับมือแล้ว พี่กี้มันจะเป็นลม โอ้ แม่ ออร่าไทยค่ะ ออร่าไทยออกค่ะ มองเท่านั้น แม่อบเป็ดจะเป็นลม โอ๊ย
ดูกล้อง
โอ๊ย อีอี อ๋อ อ๋อไทยแลนด์เหรอไทยแลนด์
เป็นลม
ไทยเหรอแก โอ้ ไทยเหรอ
ไปแหละ
ไทยแลนด์
แอนไม่ถึงแล้ว โอ้โห งงมาก ไม่ลงหญิงสวยด้วย
ทำไม
โอ้ย งงมาก
ทำไม ทำไมอ่ะ
ตายตาย
ไม่แต่ว่าประเทศจีน่าเป็นลาตินไงก็เข้าใจได้แหละ
แล้วก็
โอ้ โอ้
เก่งแล้วเก่งแล้วแอนเก่งแล้ว
แล้วเราเก่งมาก ไม่น่าเราให้กับตัว บอกแล้วตัวอีนี่แหละ ที่สวยแต่อะไรก็ไม่รู้ สาวออก
เอาจริงดิ
ไม่งงหรือใครไม่งง จะบอกอะไรเนี่ย โอ้โห เก่งสุดอะแอนอะเนาะ คุณว่านางลองไอ้นี่มาไอ้ในกรานหรือเปล่า
ลองหนึ่งก็ได้แล้วพอแล้วคนเนี้ย
เห็นไหมดอกไม้ไม่สวย ไปไปเย็นๆ
ขาว
จริงอ่ะ ไปแปรีสสวนเย็นๆเลย สวนโคมากโคทั่วโลกให้เป็นมงหมด หลอกมีฟ้าฟ้าเป็นมง
จนถึงทุกวันนี้หนูก็ยังมองนางไม่สวย
เนาะ อีกแล้วมาหลอกเลยมาหลอกกูอีกแล้ว
ไปลองหนึ่ง เมื่อวานไพ่นิการากัวได้อะไรนะพี่
ไม่ มงใหญ่ซุปป้า
ให้ดี
นี่เกลียดกูเลย
เออ